ฟังไปโดนแห้งเสียจืดจางไปเรื่อย ฉันแห้งดีแห้งยอง แห้งยอแล้วคมกันอมลมแต่ก็หอมกินไปไปยืนไกลบ่อยากหนีส่งเสียงกินที่มีกินบ่นอ ขี่ใส่ส่งที่มีกินบ่นอหือมือและไข่เหี่ยวฟันแล้วเจ้าหกคมคมลิ้วคมลิ้วปิ้วไปเลยยามยองสองนิ้วพระบาทังทำนานนานนานนาก่อนยังและก็ได้ฝันท่านพระมหาไปอยากฟังเด้ค่ะ เดี๋ยวละสิว่าฉันคุย เอาละแต่ก่อนสันละไล่มาจนเกลี้ยง เว้าเพียงนิดเว้าเพียงดอกละพอเปลี่ยนแบบอย่างสระอา เกิดต้นฟังไว้หมู่คน ฟังบาดนี้สิได้ว่าสระอา ตัวของฉันว่าเสียวฉันนา ไผคงเห็นแล้วละก่อนศาสตร์จ้าจ้า เบิ่งก่อนลำฉันดะเหือไหลสะสะ กาบพ่อฝันกับพระสมบัติสมมากะสิว่าสระอาไปหน้าไปป่า สับนอคามาต้มใส่ปลา ตักออกมากินสาบอนดาปลากะปลาตายหากินแล้วตายซา ตายซา ตายซาแนวกินแกงปลาปลาแซ่บไม่ได้หา ลำได้
ไอ้เอาไมค์ลงจักหน่อยนะครับ
สว่าลำลำ
ไมค์หมอลำผู้หญิงลงจักหน่อยนะครับ
สาลาอีมาลำ
ไมค์หมอลำผู้หญิงลงนิดนึง
สัมมี สัมมีบักเอ้ย สิสีตาเปียกอีกี อีกี อีกีแม่นผู้ใดมาติของสันติปี เห็น โอ้ย ของน้อยๆ นี่ก็ตื่นอยู่ติ
ตื่นก็จะไปใบหัวมันเนาะ
โอ้ยเนาะ มันถืกอยู่ติ เพราะว่ามันนอนเบิดแล้ว
ก็บ่ได้ใส่กางเกงในเนาะ
ตีปี ตีปี ตีกันเขาฮิกายเกียรติของกี ของกี ของกีขมันสันอีหลีหอมเขาสันตี ตาลาอีตาเตียงกิ่งเสียงก่อน ลมพันต้องใบตองดังวี ลมพันต้องใบตองดังวี นกขี้ที่ห้ำง่องเทิงต้นงาขี งาขี งาขีกะนางมีมาได้ลงก่อนดี อันนั้นนาน นั่นนาละบ่เดือนสีค่อยไว้สุกะบ่มี เหลียวละเบิ่งวงปีน้อย อันแหลมไปพอกี่ดี กินดี กินดีหาพี่สิบ่ต้อยหอยกี่บ่เปลี่ยนสีกันดำกินเลยมาคือปีกาปี สะลาอีละก็ได้ สะลาไอละก็ของลองแม่แข็งฉัน สะลาไอว่าแดนหูไปลำไป หุ่นไปนะสิแลนน้ำจนได้ หุ่นไปไกลหุ่นไปกะสิเลี้ยวไว้แลนใส่ไปใส่บ่ได้เสียไม่หาไถ ขึ้นต้นไม้ลูกใส่ได้สับใส่ ถ้าหากต่อยลงไปสิหดไปทางใต้ บ่จักตับบ่จักไตทางหน้าไฟใส่ ไฟใส่ ไฟใส่แต่ก็ไปบ่ได้นอนขยกอาให้ จังแม่นได้ลำใส่แนวใด ยังว่าหมอลำไข่เฮ็ดไปหักบ่ได้ หมอละบ่ใส่ยืนให้ ยืนให้ ยืนให้เลี้ยวแต่ต้องให้ ยืนให้เลี้ยวนับแต่ของให้ก็ได้ถอยทางใต้พอบ่ไหว ทางใต้พอบ่ไหว นี่ลงไปกินข้าวนี่จากข่อยบัดนี้ <laughs> อยู่ลางก็กินข้าวอ้างหมอลำบัดเนี่ย เอาละฮานี่บัดนี้อะไรลำไส้สะเลาโตคนฟังนั่งดูฉันโมหมอละผู้ชายขิมโพ ขิมโพ ขิมโพสูงโลนางูเลี้ยงโตกะโกแยงสอยกลางโซกะเทแม่นโซแท้ยังจะว่าคนโง่เดินโกเดี๋ยวเห็นโนเห็นโนรังโซคุยโพพ่อละบันเสียงโตโตคุยโพเว้าพอคำจะนอกี่โมลงห้องว่าโอ้กะบอนั่นนานั่นนาได้คุยได้โมได้โมได้ฉันโนเป็นโมสีลำจุดน้ำหันแข่งกันแห้งเยี่ยมเอาละให้เทียมกันใด กันดาบังหัวเทียมกูให้แต่ดูทุกเรื่องตามเจ้าผู้สิฟังหรือสิมักแต่ข้างลำแบบว่าฉันก่อนมีก่อนเกินก่อนข้าบางมาก่อนกองก่อนกองก่อนก่อนฟังดูทำน้องบางสะพันจันใสข้าให้มีแต่ข้าของละให้มีแต่ของข้าหัวพอยสาข้าเลี้ยงมาก็อยู่ป่าแก่สวนไปมาสวนให้ไปใส่ก็บ่ไปข้ามานอนเลยเถียงหน้าพงหน้าเฝ้าควายมาสิลงทางข้าขวาหน้าเข้าตาแดงนี่ก็ว่าข้าติ่งบ่ได้มึงไปเต้นดวงตาติ่งบ่ได้มึงมาเต้นดวงตากลางติ่งในมันข้าพระนำข้าส่งหมอลำลงความเบาลงความเบาก่อนลำบ่ได้ทอเบิดจะข้าแม่นขอที่ฉันก็สู่อันวานนั่นนานั่นนาแล้วก็ออกจากบ้านจากบ้านยังก็บ่รู้เตียนหัวพัดดินเม็ดเกลือบ่เบิ่งขามันกองยายห้องพกเก่ายาก่อนอย่าบ่ทันป่าของก่อนคอยก่อนวอนเขาจนพูดตามแท้ข้าก็บ่มีหอยจีบจีหอยจีบจีหอยจีบจีบ่ทันบาดตีนขาป่าสิลอยมาไก่พันไปเลยกองยายมองไปน้ำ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 ป่าของเฮ็ดอองลองอองลองป่าของเฮ็ดอองลองป่าบ่ทันใดของมองสิเกี่ยวบักหันไป มาฟ้อนถือกันปันซ่อมใส่กันไว้แล้วแต่ <laughs> สวนกันเอาเมียเอาผู้จังสี่ละ เอ๊ะจะมันเล่าดูแล้วมันเฮ็ดเวียกแล้วก็สิดูจังสี่เด้
โอ้ยข่อยบ่กล้าเอาแล้วดอกข่อยย้านข่อยตาย
เจ้าสิสู้แล้วบ่ได้ติ
บ่สู้บ่ได้ดอกเหี้ยข่อยยอมรับจะรุ่นเนี่ยข่อยมันใหญ่โพด
โอ้กันเอาเมียน่ะเอาผู้จังไดมันจังสิถือลักษณะสนะ
เอามันเป็นน้ำจังสี่เด้อเหี้ยมันเป็นว่านกจิบน้อยก็บินขวมต้นมะเขือ คันเจียวลูกเอาเมียเนี่ยให้คิดเบิ่งคักๆว่าซั่น เอาก็จะคิดเห็นแต่มักเอาได้เอาไปเนาะ มันสิพาเฮาเสียใจบัดเฒ่าบัดแก่ เอออย่าคิดเห็นตั้งแต่ก็อยากสี่อยากสามนักดนตรีเฮานี่มักอ้วนเอ้ย ก่อนสิเอาก็ค้ำเบิ่งของมันซะก่อนนะ เอา ถ้าคันผู้ใดหมอยสีอ่อนๆเนี่ยมันจะเป็นสีใสลอยดอกว่าทำคันผู้ใดหมอยหลายๆมันจะเป็นสีกากสาก ลามไปฮอดผู้ดักในหมอยสีหนาๆ ผู้จังซั่นเอาโลดลูกน้อง แม่นบ่มีไฮ่มีนามีหยังกะซ่าง ดีกว่าผู้หมอยห่างกะเป็นศอกเป็นแขน เพราะว่าซุมหมอยหนาเพิ่นสิพาเฮามีเงินแสนเงินพันเงินล้าน แม่นที่นั่งอยู่บ้านมีแต่แนวดีๆ ย้อนว่าเป็นนำหมีหมอยเหล้าหนา
เฮียนเว้ย เฮียน
โอ้ยเนาะ จะไปหาตั๋วเพิ่น หมอยหลายสิพามีเงินพันเงินแสนเงินล้าน อยู่บ้านมีแต่แนวดีๆ อย่าไปตั๋วเพิ่น บ้านข่อยบุญแม่ใหญ่ละตีบุญ โทษพ่อแม่ แม่ใหญ่ละตีข่อยบ่มีบ่เสีย เพิ่นดิซื้อฮอดรถเบนซ์ ซื้อฮอดรถทัวร์ เจ้าอย่ามาหาตั๋วเพิ่น ถ้าตอบปลอด แม่น ไปหาเว้า มันมีหลายลักษณะ เออ ก็สิอิ่มแล้วเนาะ เอ้ย สั่งสั่ง
ฮู้จักว่าหมอยหน่อยหมอยหลายแล้วเลยขึ้นมา
นี่ คักแต่เนาะ
ขอเบิ่งของเจ้าว่ามันหลาย
บ่ ข่อยสิบอกแล้วแม่ มันถืกลักษณะ เออ ผู้ชายก็มีหลายผู้ชายเด้ บ่แม่นว่าผู้ชายซื่อๆ สิเอาโลดก็บ่แม่น ต้องเบิ่งคักๆ ลักษณะผู้ชายดีก็มี เออ ชายบ่ถืกลักษณะก็มี แม่ญิงบ่ดีก็มีคือกันมันเถาะ เออ สิเว้าให้มันถืกลักษณะเบิ่งคักๆ มา เออ เบิ่งช้างให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ เบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ให้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งบักพร้าวบักตาลให้เบิ่งแซงเบิ่งหน่วย เบิ่งคนเจ็บคนป่วยให้เอามือค้ำคิง เบิ่งผู้ชายผู้หญิงให้เบิ่งโคตรเบิ่งวง ซุมใดโกงกะโกง ซุมใดลักกะลัก เบิ่งให้มันคักๆ สาก่อนจั่งเอา เอ้ย อันนี้ก็บ่ได้นี่ บ่ดี ลักยามเบ็ดยามไส้คนเบิดปีเลย
พระเจ้าบ่มายามเนาะ
เอ้ย คันอันใดเพิ่นเขาใส่บ่ถืกบ่หมานว่าซั่น เครื่องหักเบ็ดเขาถิ่ม จะไปเอาเด้อบัวจังสิบ่ถืกลักษณะ ผู้ชายแบบ เออ
มาใส่หน้า
ชายบ่ถืกลักษณะก็มี ชายบ่แม่นชายแท้มีหินแห่มาแกม ชายบ่แม่นชายแท้มีหินแห่มาแกม ผู้ชายผู้สอน ผู้ถอกถือค้อนแม่ญิง เอาเบิ่งข่อยสิบอก ชายบ่แม่นชายแท้มีหินแห่มาแกม ผู้ชายผู้สอนผู้ถือค้อนแม่ญิง ผู้ซิ่งวิ่งบ่เข้าเพศ มีหลายลักษณะ ข่อยสิบอกให้ เออ คันชายบ่ถืกลักษณะ เอิกล่อง ไส โอ้ย เอิกล่องล่องนี่บ่แม่นเด้อ เอิกล่องท้องแมงดา กามสตี เอิกล่องท้องแมงดา ตาเขียวโตปาดพิษพยาธิหลายหลายอันซุ่มนี่ เออ ชายจังหนึ่งเอิกแดงนี่ เอิกแดงแข้งปั้นพันนกกระจอกตอกบ่มียามเศร้าอันนั้นก็บ่ดี บ่แม่นว่าสิดีเด้ เออ ชายถืกลักษณะเอิกโขน
แผลออกว่างมามันหก
บ้านใดก็พาแผลขนเหนือ โอ้ย เอือกขน ก้นกาก อันนี้คนเสียอยู่ดอก นั่งมานำรถกับเก่าดากอยู่ยุกยุกเบิด ฮอดจนว่าฮอดบ้านเจ้าภาพ ก้นกาก ปากหนวด อันนี้ปากหนวดนี่ปากหนวดของแท้ตาสวดสวด ขนก้นกากปากหนวดตาสวดเคยเสียกเวียดดี <laughs> เคยเสียกเวียดดีสีเก่งอันนั้นเลี้ยงไว้ อันนี้ตาตี้ๆเอาซื่อๆดอกนี่ ตาเฮ็ดเฮ็ดพ่อปานนี้ แม่ยิ่งก็คือกันแม่ มุดเจ้าเสียลูกกับเมีย เบิ่งลักษณะให้มันถือแม่ยิ่งแม่ย่างแม่กระถางอ่อนใหญ่แม่ไตคว่ำผัวแม่ขนขั้วลงลางแม่ย่างตีนหอแม่โซพ่อซับสอดแม่ทุกข์ขมอดจนตายแม่หน้าลายเปียงแป้งยิ่งดีนั่นก็มีหลายอย่างยิ่งบ่ดีนั่นก็มีหลายอย่างแม่ยิ่งบ่ดีนั่นเพิ่นว่าหนึ่งกินจิกหน้าผมแดงทั้งหน้าผาก อันนี้ขอยอมเอา สมัยนี้มันยอมได้ <laughs> กินจิกหน้าผมแดงผมแดงทั้งหน้าผากยิ่งแนวนี้สิผ้ามั่งศาสนาพะเยาไปนอนซ่อนพ่อปันกัน กับนอน ทาน บ่ดี บ่ดีอีกอย่างหนึ่ง ย่ามเมื่อไปตักน้ำย่ามเมื่อแล้งทุกเศร้าคำบาดว่าน้ำเปียดทิมเที่ยวปล่อยแต่กูถังภาคต้มภาคกินบังเอิญ อันนั้นก็บ่ถือลักษณะ อีกอย่างหนึ่งเขาว่าเองเลงท้องพุ่งหลวงอุ้มบาทว่าเป็น แม่ม่านเด้อเองเลงท้องพุ่งหลวงอุ้มบาทยิ่งแนวนี้ดีแต่ทางเลี้ยงลูกต่อให้ดีขนาดลำพ่อได้แต่ส่วนกลางไม่ซ้ำที่หนีซ้ำเรายิ่งซ้ำผัวเจ้าหัวซ้ำโหดเอาได้ก็บ่ดี บ่ถือลักษณะ มายิ่งถือลักษณะเบิ้ง ไม่ก่อย <laughs> รูปความแข็วขาวบางตำเกิง คือข่อยบ่ รูปความแข็วขาวบางตำเกิงบาดยางใหญ่คือสร้างว่ายศสูงยังเมื่อเห็นคนเฒ่าประนมมือนบนอบนั่งตะหมอบย่ำสิจาปากเบาโอ้ยหัวยิ้มแล้วจังจา ถือลักษณะ แม่ยิ่งถือลักษณะไอ้ห่วงมันถืออีหลี ขี่แมงมันจับสุดซ้ายไปหิมสุดยอด
ขี่แมงวันอยู่ใส่บ่มันชุ่มมันปล่อยดู
นี่ละเว่าจังสี่ละอยู่บ้านคอย คอยเป็นสาวสาวน้อยมันก็ขึ้นมาพ้องงามๆแล้วคอยก็เลยอยากอายคนว่าสิปล่อยผัวดีก็เลยเอาอันมดแดงสมแม่การออก นี่ ขี่แมงวันจับสุดซ้ายไปหิมสุดยอดยิ่งแล้วนี่แม่นสิเป็นขี้คอยขี้คาถ้าสาวไฟก็ตามสร้างไฟเอาเขาอยู่ซ่อนพ่อปันได้ เพิ่งพญา โอ้ย นาง
ว่าเมียข่อยอยู่นี่ข่อยบอกให้เราไปออกแล้วบ่ออก
เออเดือดคือเพิ่นกันเนาะอันใดก็ได้ เอ้ยไม่เอากันไปแล้วอยู่น้ำสิ้นซาตาตัว มันมีนิทานเรื่องหนึ่งแม่ตะกี้ตะก่อนเพิ่นว่าเป็นหยังอยู่น้ำกันจังไดก็บ่ร่ำบ่รวยบ่ห่างบ่มีพะนะเป็นน้ำสิ้นผัวบ่ดี สิ้นผัวบ่ดีสิ้นเมียดีกว่า อยู่กันไปก็บ่ห่างบ่มีแม่สิเว้านิทานให้ฟังบัดนี้เป็นจังไดเว้าจักหน่อยสิ้นชะตาวาสนาผัวบ่ดี เอาละฮะนี่เว้าเรื่องผัวบ่ดีพาทุกข์พายากนี่ล่ะเป็นน้ำผักสิ้นไผสิ้นมันพวกละพี่น้องพากันฟังเอาเฒ่าแก่เคยเห็นมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลก็จะฟังนิทานผัวพาทุกข์ไข่ผัวเมียเอากันได้เอากันได้แล้วก็20 ปีก็บ่ห่างบ่มีอะไรอะไรจักอย่างเรียกจังสีละก็เหตุการณ์สร้างนี่บ่อยู่จักวันการละบ่ห่างบ่มีอึดอึดอยากอยากแต่ละว่าความลำบากอุกแค้นแดนใจเมื่อรันผัวออกไปทำงานแต่เช้า แต่เช้าผู้เมียหนึ่งเขาจัดแจงแรงง่ายไปแล้วออกผู้พายจัดการฆ่าไก่อีแม่สาวขันความไข่มันจากปานหมูเมื่อริ่งยอดผู้สู้ได้ใจคิดไหมเมื่อริ่งเดินสิบกดูไก่เสียงวาสนาสาธุเด้อขอให้เทวันดาอินพงเจ้าฟ้า เจ้าฟ้าให้เบิ่งผู้ขาเข้าเมื่อจำเป็นผู้ขาจะได้พระสันสูงสันต่ำเป็นยังบ่พร้อมพำกันแท้ผัวเมียเสียแห้งเลี้ยงเสียแห้งเกียกันมาลำบากไผผ้าถูกผ้ายากสิ้นสัวสิ้นดี สิ้นดีไปทำสามีหรือเมียทางเสียงพันละไม่สิ้นหัวดีขอให้เปิดถือเครื่องบกตับบกไตให้เปิดถือเครื่องในกระเป็นทางสัวกระนั่งดีกว่าพระทางวาสนายังละบ่ผัวกลับมาเปิดเทียนหมกดูพ่อมาแล้วละก็ไปทำหูไปทำหูก็อยู่ทางดีหลอดเวลาทำกินกลับมาบัวมิงไปเอาของไปเอาสิ่งกลับสู่เคหามาหอดพันละยาหาบจบหาบจอบทำเมียยังใจชอบว่าได้ยังกินยังกินละว่าได้ยังกินถ้าไม่ยอดไปตอบผัวหมกไก่เมื่อรันหิวยังไงผัวเพิ่นกันได้พันละไม่เท่าอยากตายอดกัดจะแกงผ้าเขาคอยละกะแตงไว้แล้วเมียจ้าไปหมกไก่ขึ้นมาเปิดเทียนหมกดูหมอเหยียบปากบ่ถูกปากบ่ถูกอื่นด่าน้ำหมาอื่นด่าพันล้านยาเย็ดพ่อเย็ดแม่ เย็ดแม่ก็เย็ดพ่อเย็ดแม่เมียมาเปิดเบิ่งแน่เปิดเบิ่งแน่บกเกินกันได้สบายดีจังไปหกไตใส่อ่อนมีตั้งมีโตตอนผัวสัวอับปีจนละว่าเมียคนดีฟังเอาเท่ายาเกิดเป็นมือหัวราเบิดมือเบิดวันตกลงเลยปากันละไปคนละแห่งละแห่งละบ่หัวมาแต่งตูบน้อยดอมกายอยู่ในเมืองพระลาหากินนี่อยู่เมียละไปอาศัยหมู่ญาติมิตรสหายอยู่ต่อมาเมียพญาเลยตายเลยตายเขาเลยไปเป้าเอานางไปกันอยู่เอาป่าสัตว์ในวังพระบาสิทธิ์เมียยังสั้นตาดีอยู่ไรเอรันนา นั่นนาปกครองพวกกูละพี่ปาราได้หลายปีแม่นต่อมาหัวเริ่มคิดฮอดอยากไปเยี่ยมเด้อเป็นไปสอดไปสละเมียเขาเหลือเกินออกจากบ้านแล้วก็เดินเข้าเมืองอาดลาดอาดลาดอาดลาดขอรันเด้อสินาอำมาตย์อำมาตย์รักษาปันตูสิเข้าไปดูพยายามยามทำแวเคยเป็นญาติมันตั้งแต่ขังเก่าเข้าละมหาดเล็กได้ฟังเปิดไฟไก่ปองทางภูมิเมียเด้อแม่นละกะซองละกะซองมองเบิ่งผัวเดิมใจหักกามเบิ่มความเบิ่มความเดิมเดียวเห็นผัวเขาทางภูมิเมียแล้วก็เลยห่อเขาเลยห่อเขามักคนทองคำเพราะว่าเมียวันไปอะไรผัวเมียนโอ้ยเนาะ นี่เรามันบ่ถือลักษณะนับมือนี่ล่ะ บับบับอยู่รอยหูกุน ว่าถือแค่ไหนมันเทียมันถือนี่ ระวังนั่นล่ะ
ระวังด่าคอดคอดพุ่นแม่
นี่ <laughs> เอาแค่ดีปันหมาเนี่ย อานี่แม่ แม่ท้องคำหนักแม่งเอายิงเอายิงตั้ง6 กิโลเอาให้ผัวแม่งเข้าตู่ความเดียวกับเรากับเรากับเราทั้งผู้ผัวว่าเป็นหม้อเข่าเป่าหม้อเข่าเป่ากับรู้จักหยังกับผัวเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังอุดนัวเรียวรีบนดันเดบดันเดดันเดพอเรื่องเมียแต่มาถึงที่ข้ามน้ำสะพานมันนั่นผิดเด้อแม่นและกระดานกัดกันสุกกับว่าดันเดิมดันเดิมดันเดิมแต่ทุดขามาพุกขามาแป้นหลุดเพิงพังหัวเขาและก็มังหลุดลงสาใบห้องคำก่อนเด้อแม่นละบักใจ บักใจกับไปเนื้อของป่าหัวเลยกลับเนื้อแม่นเพื่อมาจูบตอนของเก่าฟังดันเด้อบ่ดันเด้อดันเด้อฟังบาดนี้เด้อแม่นละสิเราจินเล่าเรื่องป่าฉันลามกินเขาแล้วก็เลยไปถึงดังละเชื่อเมืองเขาได้เขาได้เอาไปไทยให้เมียทันละพญาละมาแบ่เบิ่งปลาไหลท้องคำเบินทั้งผู้เมียเด้อแม่นแล้วก็ตื่นก็ตื่นเดี๋ยวว่าสิ้นหัวเนาะห้องคำก่อนเด้อแม่งทองหัวทองหัวมักไม่หัวเขาเคยเอาให้เด้อแม่งหัวเขาตั้งแต่รนโดนอันนี้สิ้นเด้อแม่งหัวจระสิ้นเมียดีกว่าดีกว่าดีกว่าเราไปเอาเงินก่อน ขอบคุณค่ะ โอ้ ก็จ้า ขอบคุณค่ะ ให้ไทยกันเดียวกันนี่ละ ซุมผู้ชายบ่ต้องให้หัวปอดมันดอก
ก็คือบ่ให้พวกข่อยจัก 5 จักบาทแหน่ บ่ข่อยสิเป่าแคนม่วนตอนน่ะ ผู้หนึ่งละสิตาย โอ้
ย นี่ใหญ่ให้อยู่ เอาแต่เฮานี่ล่ะ ผู้อื่นบ่ต้องให้เขาเป่าไปน้อง
ติใหญ่
จะเป็นจอตาออกจากข้างถึงสิเป่าม่วนคัก ขนาดนี้ตาสองหน่วยยังเป่าม่วนขนาดนี้ ผู้ใดสนใจอยากได้ผัวหมอแคน ติดต่อนำข่อยเด้อ สิหาให้ นี่ละดากกอดๆ นี่ละ
ผู้สาวทางบ้านไผ่สนใจอยู่
แม่นมาเทื่อหนึ่งเทื่อสองเทื่อแล้วแม่บ้านเฮา สองแล้ว เทื่อนี้เทื่อสามติ เฮ้ย โอ้ เทื่อนี้เทื่อสอง อ๋อ เคยมาอยู่ มาซื้อเห็ด อ้าว ฮันนี่แม่ เอ้ยแม่ ทองคำหนักเด้อแม่นเอายิง เอายิงตั้ง 6 กิโล เอาให้ผัวเด้อแม่นเข้าโตความเดียวก็บ่เรา ผู้เป็นผัวบ่มาห่อเข้าเป่าห่อ เข้าเป่าก็บ่รู้จักหยัง ก็มาเลี้ยวหลังเฮ็ดเหนียวเลี้ยวเล่พร นั่นเด้อบ่นั่นเด้อนั่นเด้อ พอเด้อแม่ละจะมาถึงที่ข้ามน้ำสะพาน มันน่ะเป็นเด้อแม่นละกระดานกัดกันสู่กับ พอนั่นเด้อละจะทุกขาวับทุกขาวับแป้นหลุดเพิงทางหอเขาละกะวังหลุดลงสาไว้ ทองคำก้อนเด้อแม่นบักใหญ่บักใหญ่ก็ไปเรือของป่า หอเลยกลับเด้อแม่นคืนมาถูกต้องของเก่าฟัง นั่นเด้อบ่นั่นเด้อนั่นเด้อ ฟังบาดนี้เด้อแม่นละสิเล่า สิเล่าลงปลาฉลาม กินเขาแล้วก็เลยไปถืกด่างละเจ้าเมืองเขาได้ เขาได้เดี๋ยวไปไข่ให้เมียทันละพญาละมาแหวเบิ่งปลาละเห็นทองคำเพิ่น ทั้งผู้เมียเด้อแม่นละกะเตือน กะเตือนนี่ว่าสิ้นหัวนอ ทองคำก้อนเด้อแม่นขอหัวมักในหัวเขา ก็เยี่ยวให้คัน หัวเขาตั้งแต่โดนโดน อันนี้สิ้นแม่น หัวจอดสิ้นเมียดีกว่า บัดนี้สิ้นเด้อแม่นเมียสัว เมียสัวเว้าเบิ่งคันมี นิทานเมียเด้อแม่นละบ่ดีพาทุกข์พายาก พายากอย่ามาคุยละจะปากคุย แต่ปากเว้าเบิ่งก่อนลำจะเจ้าเห็นนะพระคาใจซื่นซื่อ เดี๋ยวจะเฝ้าแก้ไว้ปะนั่น อันนี้เป็นเว้านิทานให้ฟัง เจ้ามีบ่